ถ้าฝันก็คือ มีผู้หญิง4คนผู้ชาย5คนแล้วเดินมาคนหนึ่งในนี้
อืม
แล้วมายืนยิ้มแล้วหายไปอ่ะ ถ้าเป็นชอบก็ชอบเลขนี้แหละเมื่อวาน
แปลแล้วเนาะ
ไปไว้เมื่อวาน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องร้อยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมื้อนี้แอดมาที่ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำสวนช่างจรวด เพื่อสิมาตามตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนอะไรคนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการเฮ็ดงานต่อไป ทราบข่าวว่าช่างจรวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ เลข15ฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อเลข4โต4โตคือ1952ให้จับคู่เอาเพิ่นจับคู่ได้1551เพิ่นได้หลายอยู่ งวดนี้เลยมาตามต่อความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันดีฝันแม่นคือเก่า เพิ่นให้เลขตัวใดก็ฮอดมาถึงใดก็ไปพบกับช่างจรวดได้เลยครับ สวัสดีครับช่างจรวด
ครับ
ไม่เจอกัน
หลายงวด
หลายงวดเนาะเรื่องการเรื่องงานเนาะ
งานการเยอะงานเข้าเยอะ
ก็ดีใจด้วยถ้าเรามีงานเนาะ
งานก็เท่ากับมีตังค์
มีงานมีเงินก็ว่า ตอนนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมปกติ
ปกติ
เข้าหมดปกติ
เข้าหมวดปกติ
ปกติ งานเยอะแม่บ้านไม่ได้คุยกันเลยกลับมาบ้านนอนหลับไปทำงานคุยกับลูกน้องกับเจ้าของบ้านก็หมดเวลา ทำงานแบบก็ วันนี้กับใกล้วันแล้วเตรียมงาน
ครับ
แก้บน <coughs> 51เป็นการแก้บน
เป็นการแก้บนที่เราได้งานด้วย
ครับได้งาน
จากปีใหม่มาตั้งแต่ปีใหม่ที่ไม่พบ
โอ้งานเข้า
เจอช่างจรวดเพราะว่างานเยอะ
ลืมลำเลย
เลยไม่ได้มาพบปะกับ FC เนาะ
FC
ช่วงนี้ก็ใกล้ ได้มีเวลาเนาะได้มีเวลามาพบปะพูดคุยกับ
ใช่
FC ให้ FC หายคิดถึง
ให้คิดถึงครับมันก็มีเมื่อวานวันโกนฝัน เกี่ยวกับตอนนั้นที่ว่างวดก่อนที่ถูก51ก็ฝันว่าไม่มีเงินที่จะ <coughs> แก้บนกันไม่พอหรอกเพราะจัดทุกรอบมันต้องใช้เงินประมาณ50,000ขึ้น
ครับ
ค่าใช้จ่ายมีประมาณนั้นแหละค่ากินค่าใช้ค่า เจ้าหน้าที่ค่าต่างๆค่าใช้จ่ายมีประมาณ50,000ถ้าต่ำกว่า50,000จัดไม่ได้หรอกเลยว่าขอ ถูกรางวัล เลยได้ มีปู่เหมือนผู้ชายสีดำมาชี้ตรงเนี้ย ถ้าอยากถูกเลขให้มาซื้อเลขเนี้ย4ตัวโอ้ใครจะซื้อถูกเนาะ
ครับ
ว่าถ้าเจ้ามีบุญถูกเองแหละ ไม่รู้จะซื้อตัวไหนซื้อ1991 2552 9559 5115เลข4ตัวเนี้ยจับ
จับคู่
ถูกก็ จับคู่เอาเอง ให้เป็นปริศนาให้ตรงๆไม่ได้ ครับก็เลย มันก็พอได้ทุนมาแล้วก็มี คนที่มาขอเองก็ถูกเองนะ
ครับ
ใครที่อยากมาขอเลขแบบช่างทำไมช่างขอได้ เขาก็อาจมาขอเองแล้วก็ถูกเขาก็ร่วมบุญด้วยคนละ100 200แต่ไม่พอหรอกเราก็ต้องออกเองมั่งเนาะ
ครับ
ครับ เราจัด แต่ละครั้งก็ค่าใช้จ่ายก็เลย นางก็เลยเดินมา บอกรดน้ำต้นไม้เสร็จ ตังค์ไม่พอจริงๆ เราก็อยากได้เลขได้โชคอีกเนาะ
ครับ
เมื่อวาน วันที่11หรือเปล่า12
เมื่อวาน12วันพระ
12ตอนเที่ยงแต่ฝันวันโกนที่11
ครับคืนวันที่11ตอนเช้าวันพระเนาะ
เช้าวันพระ ก็เราไม่ได้ฝันพร่ำเพรื่อเนาะนานฝันที่หนึ่งแหละไม่ได้ฝันทุกวันอะไรบ้างบางทีก็หลับไปเลย
ครับ
แต่วันนั้นมาที่สวนวันที่11ตอนเย็นมารดต้นไม้ปกติเป็น กิจวัตรประจำวันเราแหละ ว่าปู่ไม่มีตังค์นะตังค์ไม่พออยากได้ ก็เลยเขาถามว่าฝันว่าอะไร เพราะว่าฝันว่ามีผู้หญิง4คนใส่ชุดขาวผู้หญิงผู้ชาย5คนใส่ชุดดำ แต่มีคนหนึ่งใส่เสื้อดำเดินมารอบวนรอบหนึ่งแล้วก็มายืนยิ้มแล้วหายไป ครับ ทีนี้เมื่อวานเขาก็เลยขอเป็นเพื่อนบ้าน
ครับ
แต่จริงอยากขอเป็นเลข16เลย
ขอเป็นรัฐบาลไทย
หนึ่งทีนี้ว่าขอเป็นเพื่อนบ้านมั่ง ก็เลย เราก็ตี4 5เพราะมัน4ผู้หญิง4ผู้ชาย5ผู้หญิง4ผู้ชาย5แต่มีคนหนึ่งที่เดินมาวนก็เลยตี4 5 1
ครับ
แล้วก็4 5แต่4 5คือพูดในปากว่า4 5 4กับ5แหละ4กับ5แต่ว่ามี1ต้อง4 5 1แต่ FC ของช่องภาษาเขาก็ถูกประเภทเพื่อนบ้านมันออก0 4 5มี FC โทรมาว่า เขาตีด้วยว่า4 5แล้วเดินวนอ่ะแล้วหายก็0ก็4 5 0 0 4 5ก็
อืม
ว่าเขาก็ถูกเลขแต่ว่าคือเลขหลักมันให้หวยรัฐบาลแต่ว่าเมื่อวานเขาขอเป็นเลขลาวก็เลยเข้าเลขลาว
อ่า
มีคนได้ตัวละหลายบาท ก็โทรมาดีใจสายโอ้ไม่ว่างเลยว่า
เพราะว่าเลขเราให้บางคนไปรัฐบาลไทยมาไปเพื่อนบ้านไปรัฐบาลไทยได้เนาะ
แล้วแต่เขาถนัดไปทางไหน
แล้วแต่เราชอบบางทีไม่เอาไปลงทุนรัฐเพื่อนบ้านก่อนเนาะบางคนเขาเอาไปลงทุนเพื่อนบ้านก่อน้
ครับ ใช่ก็คือเขาบางคนได เยอะอยู่เมื่อวาน
อืม
ก็ดีใส่ความดีใจด้วยแหละ เมื่อวานคือเป็นเลขฝัน นี่ฝันเหมือนเป็นโค้งสุดท้ายเลยแหละ
ฝันโค้งสุดท้ายแหละเนาะ
ครับจะดูว่าวันที่15จะมี ตัวเดิมอยู่ยังอยู่หรือไม่ก็มาดูโค้งสุดท้ายทีหนึ่ง
ครับ
ครับ ว่าจะตัวเลขตัวไหนที่ติดมาแต่ถ้าฝันก็คือ มีผู้หญิง4คนผู้ชาย5คนแล้วเดินมาคนหนึ่งในนี้
อืม
แล้วมายืนยิ้มแล้วหายไปอ่ะ ถ้าเป็นชอบก็ชอบเลขนี้แหละเมื่อกี้เมื่อวาน
อ่าแปลแล้วเนาะ
ไปไว้เมื่อวาน
แปลไว้แล้ว
เนี่ย541 514
อืม
42เป็นเลขชอบใส่มา
541ก็ 514
514 ครับ
กับ42
42เผื่อเลขมันขึ้นบนนะกันไว้เฉยๆ
แล้วก็08
8แต่ว่ามันมีเลขติดมาด้วยนี่จะว่าอย่างนั้นนี้มันมีเลขติดเมื่อวานนะ
อืม คล้ายๆว่าเป็นตัวกันตัวรองไว้เนาะ
ตัวรองไว้กันไว้อันนี้กันไว้
ตัวรองตัวกันไว้
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 2568 เลขฝันช่างจรวดเนาะ
ครับ
514 42 08 แล้วก็ 2ตัว
15
15 อีกเนาะแล้วก็ตัวกันก็คือ
เราก็กัน 054
054
ครับ
ให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูเนาะ
เสี่ยงโชค ครับเราไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหนหรอกแต่ว่า
ครับ
ก็ถือว่าเสี่ยงไว้อะ
ครับ
ครับถ้ามีเลขในใจตรงกันก็ซื้อแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ ไต่ตรองก่อนแล้วค่อยซื้อ มาชอบถ้าชอบหรือเปล่า
เพราะ บางทีเราไม่มีเลขมาเจอเลขตัวเนี้ย
นี่อาจจะถูกชะตา
ชอบก็มีนะ
ครับ
แบบบางคนว่า ไม่มีเลขจะซื้อไม่นึกไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนพอมาเห็นคลิปนี้มาเห็นตัวเลขนี้อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับ
เลขที่ให้ไปก็อย่าเพิ่งทิ้งเนาะ
ครับ
เก็บไว้พิจารณาไม่ตอนวันสุดท้ายค่อยทิ้ง
ครับ
นี่แหละ
ค่อยว่ากันเพราะว่า คนที่ถูกว่ามันอยู่ที่บุญกุศลนะต้องทุกคนต้องมันสร้างบุญงามความดีสร้างบารมีไว้
ครับ
แล้วก็โชคก็จะมาหนุนเราเองเหมือนช่างแหละบางที ก็ไม่ได้มาขอบ่อยบางทีเราก็ขอการงาน
ครับ
หนักไปทางการงานการเสี่ยงโชคก็ ถ้ากลัวว่าปู่ให้โชคบ่อยแล้วเราจะคิดเป็นคนขี้เกียจทำงานไปเลย
อ่า
ก็มีให้บ้างประปรายไม่เยอะก็พอได้ใช้ตามกำลังเราไม่ได้คนซื้อเยอะ
ครับ เดี๋ยวก็
ลอตเตอรี่ใบสองใบก็ติดกระเป๋าไว้
ครับแต่เราก็ได้การในงานเนาะ
ไม่แน่ถูก ในการในงานก็ถือว่าได้เยอะ
ได้เยอะ
ก็เลย นี่ก็หยุดงาน 3-4 วันเตรียมงานไม่จะเอารถมาเกรดๆนิดนึง
ครับ
ครับก็สุดท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฝาก FC ดูรอบนึงแคปทันนะ
ครับ FC ดูรอบหนึ่งแคปแล้วก็แชร์เนาะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะ
แคปหน้าจอแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดให้ทันนะดูให้ทันนะ กดแล้วก็แชร์ดูไว้
กดแล้วก็ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ส่งให้คนอื่นเนาะ
ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามขอสรุปพูดสรุปครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ ครับสรุปอีกรอบหนึ่ง
16 กุมภาพันธ์ 2568 เลขฝันช่างจรวดเป็นแนวทางเสียงโชคเสียงทาย514 กับ
ครับ
42 08 15 ก็ตัวรองก็
ครับ
054 ให้
ครับ
FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานร่ำรวยงวด
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้
สวัสดีทุกท่าน
ขอให้ FC ทุกท่านโชคหมาน
ครับอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน
ร่ำรวย ครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ